ดีจ้าทุกคนวันนี้เจสซี่จะมาแจกสูตรหมูทอดเปรี้ยวหวานกันจ้า สูตรนี้ทั้งอร่อยทั้งง่าย อันดับแรกเตรียมหมูสันในของเราเลย สองร้อยกรัม หั่นเป็นชิ้นๆสไลด์สไลด์แบบนี้เลยนะจ๊ะ อย่าหนาเกิน ไซส์ประมาณนี้ก็ perfect เลย ตอนนี้เรามาหมักหมูกันก่อนเลย เกลือหนึ่งหยิบมือ แล้วก็พริกไทยป่นจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีก็โอเคแล้ว ไม่ต้องหมักนานนะจ๊ะ ตอนทอดเนื้อหมูจะได้มีรสชาติ ตอนนี้เรามาเตรียมน้ำซอสเลยจ้ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูสีขาว หนึ่ง ช้อนชา ซอสมะเขือเทศ สอง ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด หนึ่ง ช้อนชา ตามมาด้วยน้ำเปล่า หนึ่ง ถ้วยตวง หลังจากนี้ก็คลุกเคล้าคนให้เข้ากันเลยจ้า คนให้น้ำตาลทรายกับแป้งข้าวโพดละลายเลย โอเค สิบห้า นาทีผ่านไปแล้ว เรามาเอาเนื้อหมูออกมาเลย ใส่แป้งข้าวโพดลงไปพร้อมกับแป้งมันลงไปเลยจ้ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นตามมาด้วยน้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวง คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า พยายามทำให้มันเป็นหนืดๆแบบนี้เลยนะ ถ้าใครมีผงทอดก็ใช้แป้งทอดก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำมันใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆทอดหมูของเราเลย ใช้ความใจเย็นๆนะ ทอดจนเป็นสีเหลืองทองก็โอเคแล้วค่ะ นี่เหลืองทองประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เทน้ำมันออกมา แล้วก็เอาน้ำซอสที่เราปรุงเมื่อกี้ลงไป คนก่อน แล้วก็ราดลงไปแบบนี้ ใช้ไฟกลางหรือไฟเบาสุดเลยนะคะ ค่อยๆคนมันจนให้มันกลายเป็นข้นๆแบบนี้ ถ้าหนืดเกินไปเติมน้ำนะจ๊ะ แต่หนืดประมาณนี้สวยเลย หลังจากนั้นก็ใส่หมูทอดของเราลงไป ผัดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า แค่นี้เอง ให้น้ำซอสเคลือบบนตัวหมูก็เป็นอันโอเคแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่งาขาวลงไปเลย นี่ ผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วจ้า วันสบายๆอยู่บ้านขี้เกียจออกไปกินข้าวนอกบ้านนี่ ทำเมนูนี้เลย หวานๆเปรี้ยวๆ ขอบอกเลยอร่อยสุดๆ ลองทำตามดูนะจ๊ะ